ด้านอามิลซามาซาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่มีโอกาสน็อกเหมือนกันนะครับซามาซาร์จาก
นี่บ่
อาเซอร์ไบจันนะครับ
ขุนพลน้อยสอสมหมายคนนี้ก็รวยเงียบเหมือนกันนะ
ได้ยิงเลยบ่
รวยเงียบเหมือนกันนะแกก็แอบมาหยิบโบนัสไปหลายแสนแล้วนะ
เรียกว่า
ครับผมมาวันนี้คงคงไม่แอบละอยากมาคว้าโบนัสเลยนะครับสำหรับขุนพลน้อย
ครับ
ก็อยากจะตามรอยเอ่อพี่ชายของเขานะครับเสกสรรออกขวัญเมืองที่ได้ไปวันใหญ่แล้วนะครับ
ไอ้ยะ
เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะทำผลงานได้ดีขนาดไหนครับ
ไปกันเลยครับ นี่เป็น catchweight ร้อยสามสิบหกปอนด์ครับสำหรับคู่นี้
ไลฟ์สด เออบ่บ่ได้เอาของสั้น
ก็มีคงจะมีคำถามนะครับว่า
เอามาใส่ปีกนกเลย
เอ๊ะทำไม
โอ้บ่จะไปใส่จั่งซั้นใส่
ไทยไม่ได้โบนัส
We want to find the next superstar.
ปีกนก เอามาเกี่ยวใส่ปีกนกเอา
Nobody asked you to be here.
คือจังหวะเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นลักษณะ
You can leave.
หัวชนหรือเปล่า
หัวชนหรือเปล่า
Top of your
อืม
ศีรษะกระแทกหรือ
game is a unique pursuit.
เปล่านะครับเพราะว่า
ครับผม
แหมมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
For over a decade,
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็ว มาก
Jim and I
ครับ
นะครับ
built the one brand into a billion-dollar sports media empire. Throughout my life, I've been a warrior in the ring
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายทอด สดอยู่
and in the boardroom. Now,
นี่ถอดออกมาเบิ่ง
I need a champion
เออนั่นน่ะมันสิคล้องอยู่จั่งซั้นให้มันอยู่ท่านั้นให้มันอยู่ในปีกนกอะนะบ่ต้องเอาไปใส่เหล้า
who can conquer fears, doubts, and
นี่เป็น
นั่นให้มันอยู่ท่านั้น
insecurity
เรียลิตี้นะครับที่อีกหนึ่ง
เออมันอยู่จั่งซั้น
ผลงานของวัน
to the next level.
ซ้ายหรือสิขวาแล้วแต่สิใส่เอา
แชมเปี้ยนชิพ
Across two of the world's most advanced and modern countries,
อันนี้เคียนเคียนซะก่อน เคียนแล้วให้มันอยู่ในหั้นอย่าไปใส่ตัวพู้น
Singapore and Qatar.
แม่น
เป็นปี
Ten
แม่น
ที่สองครั้งที่สองแล้วนะ
candidates must prove their
ครับ
แล้วแต่มึงสิไปใส่ซ้ายหรือใส่ขวา
mettle in a fear-igniting gauntlet
ส่วน มากใส่ขวาล่ะ
of physical tasks and business challenges.
We want to keep that curiosity. It's not like customers would realize.
และผู้ที่
I don't buy
In this cutthroat world where business is a constant war,
ชนะในการแข่งขันเรียลิตี้ครั้งนี้ ก็
Dare to insult
จะได้ไปร่วมงานกับ
โอ้ยนึกว่าแต่มื้ออื่น
ชาตรียอดธง
can be
วันที่ยี่สิบแปดพู้นน่ะซุปเปอร์เล็ก
แบบใกล้ชิดเลยนะครับ
And I hate lying. One
วันอาทิตย์
winner. We want to find the next superstar.
มื้อนี้
Nobody asked you to be here.
มื้อนี้ อั่นวันลุมพินี
You can leave. I need
ราศีถูกน็อกไปคู่หนึ่งแหละ
rising superstars who can break new ground and make history,
โอ้ยบวกศอกกัน ว่าหั้นน่ะหงายตึงเลย
ready to fight and hungry to win at my side.
นี่มันสิเคียนให้เบิ่ง กูกำลังถ่ายทอด
All fighting
สดอยู่
for one dream. A two hundred fifty thousand dollar job offer and the once-in-a-lifetime opportunity to work directly with me.
เดี๋ยวปิดก่อน
Welcome to the world's toughest edition of The Apprentice.
ก็รอติดตามดูนะครับ ส่วนคู่ต่อไป
อันตรายเด้อกูบอก
รอกันไม่นานครับ
เดี๋ยวแม่น
นี่คือคู่ที่เก้าของรายการครับ